วิธีการใช้งานเครื่องซีลรุ่น Dz280 นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับความร้อนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ ห้า นะ เลือกตามความหนาของประเภทถุงนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม power เปิดปิดนะครับลูกค้า วิธีการใช้งานลูกค้าเปิดฝาเครื่องขึ้นมากดปลดล็อกซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ดันท่อดูดลมออกมานะครับ แบบนี้ นำถุงใส่ไปบริเวณท่อนะครับ หลังจากนั้นเราปิดฝาลงนะครับ ปลดล็อกสองครั้ง แบบนี้นะฮะ ผมจะตั้งความร้อนไว้ประมาณ ห้า นะครับ หลังจากนั้นลูกค้ากด ซีลหนึ่งครั้งก็คือกด ปุ่ม power ตัวนี้นะครับ ในระหว่างที่เครื่องทำการซีลเนี่ยให้เราใช้มือนะครับช่วยเปิดปากถุงบริเวณนี้ เพราะว่า เวลาที่เครื่องดูดลมเนี่ยปากถุงมันจะมาแนบติดกันทำให้ลมมันโฟลว์ผ่านไม่ได้นะฮะ ทุกรุ่นที่เป็นท่อดูดลมแบบนี้ใช้วิธีการเหมือนกันหมดก็คือเราต้อง ช่วยเครื่องนิดหนึ่งให้เขาดูดลมได้ง่ายๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเรากดซีลนะครับ กดตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็รอตามเวลาที่เราเซตไว้นะฮะ แบบนี้คือปล่อยได้เลยครับ ปลดล็อกซ้ายขวา เปิดออกมา ก็ทำการซีลเรียบร้อยครับ